วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องเจียร์ไร้สายขนาด ห้า นิ้วนะครับ DGA ห้าศูนย์หก ซึ่งในรุ่นนี้เป็นเครื่องเจียร์ขนาดนิ้ว เป็นมอเตอร์ที่เป็นลักษณะ brushless motor แบตเตอรี่ที่ใช้ก็จะเป็น สิบแปด โวลต์ โดยโครงสร้างของตัวเครื่องขนาด ห้า นิ้วเนี่ยความรอบอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับครับอันดับแรกก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวฟิลเตอร์เป็นกรองตัวนี้เราสามารถถอดออกมาได้นะครับกรองตัวนี้จะเป็นกรองป้องกันในส่วนของเศษฝุ่นต่างๆ เราสามารถแกะออกมาเลยนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแกะออกมาก่อนนี้จะเป็นลักษณะ pin lock แกะได้ง่ายในส่วนของตัวเครื่องก็จะเป็นสวิตช์แบบสไลด์เดี๋ยวเราก็มาเริ่มถอดกัน ง่ายๆ คือในส่วนของสวิตช์กับตัวล็อกนี่ก็ถอดออกมาก่อนนะครับใช้ประแจเขี้ยวตัวนี้ตัวถอดทีนี้ใบ ห้า นิ้วเนี่ยจะเป็นเกลียวขนาด เอ็ม สิบสี่คูณสองนะครับก็จะเป็นแกนขนาดใหญ่ เราก็มาเริ่มถอดจากในส่วนของหัวเกียร์นี้ออกมาน็อตที่ใช้ก็จะเป็นน็อต เอ็ม สี่ คูณสิบ จึงเป็นลักษณะเกลียวละเอียด หลังจากนั้นเราก็ดูโครงสร้างภายในนี้จะเป็นลักษณะของเฟืองที่มีความแข็งแรงนะครับ เบ้าลูกปืนนี่จะเป็นแบริ่งสามารถรับในส่วนของแรงแรงเสียดทานจากใบได้ดีนะครับตัวเฟืองก็จะเป็นเฟืองเฉียง ซึ่งรูปแบบของเฟืองก็จะสร้างแรงบิดได้ดีเสียงก็จะเงียบต่อมาเราก็เริ่มทยอยแกะในส่วนที่เป็นตัวหัวเกียร์ตัวนี้นะครับ ออกมาโดยคลายสกรู เป็นลักษณะสกรูเกลียวปล่อย สี่ ตัว ก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของหัวเกียร์ที่เราถอดออกมา อันนี้ก็จะเป็นจุดล็อกเวลาเราถอดใบนะครับ ต่อมาเราก็ทยอยถอดในเรื่องของตัวเสื้อลูกปืนด้านหน้านะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งชุดของตัวสเตเตอร์พร้อมกับหัวเกียร์ หัวท้ายก็จะเป็นลักษณะของลูกปืน ball bearing นะครับ รับ load ได้ดี หลังจากนั้นด้านในนะครับเราก็จะมองเห็นในส่วนของขดลวด ซึ่งเป็น field coil ซึ่งตัวนี้จะเป็นลักษณะขดลวดซึ่งเป็นหก pole นะครับ เป็นสนามแม่เหล็กแบบเหนี่ยวนำเราก็จะเริ่มถอดดูโครงสร้างภายในนะครับว่าเป็นยังไง สกรูที่ใช้ก็จะเป็นลักษณะสกรูเกลียวปล่อยนะครับ ไซส์เดียวกันหมดจะสะดวกสบายสำหรับในเรื่องของการถอดและประกอบนะครับ หลังจากที่เราถอดเสร็จนะครับ เราก็มาดูโครงสร้างภายในกัน ตัวเครื่องที่ซ่อนอยู่ภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี้เราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวด้านในของตัวด้ามสวิตช์ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของชุดที่เป็นสวิตช์ชุด controller แล้วก็ในส่วนของตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ติดตั้งอยู่ภายในด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวซ็อกเก็ตที่ใส่แบตเตอรี่นะครับแต่สังเกตเห็นไหมครับว่าในรุ่นนี้มันจะมีลักษณะของรูปดาวตรงนี้อยู่ เท่ากับว่ากรณีที่เราใช้งานไปแบตเตอรี่เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้จะมีระบบ protect ป้องกันไม่ให้ในส่วนของเซลล์แบตเตอรี่ทำงานมากเกินไป ซึ่งจะทำให้ในส่วนของแบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับ มี Star Protection อยู่ ตัวคอยแม่เหล็กตัวนี้นะครับ เป็นคอยแม่เหล็กแบบเหนี่ยวนำซึ่งมีลักษณะเป็นหก pole คุณสมบัติ pole ของมอเตอร์ยิ่ง pole มากยิ่งสร้างแรงบิดสูง เพื่อให้ในส่วนของเกิดค่า torque สูงนะครับ อันนี้คือโครงสร้างทั้งหมด ซึ่งจะได้เห็นว่าในการรื้อถอดประกอบเห็นโครงสร้างภายในชิ้นส่วนไม่มากซ่อมบำรุงง่าย ตรวจเช็คง่าย มาประกอบกับกันนะครับว่าการประกอบกับใช้เวลาไม่นานก็เริ่มจากในส่วนของการประกอบเสื้อมอเตอร์เข้าเหมือนเดิมนะครับ โดยขันขันสกรูที่เราถอดออกมาครั้งแรกนะครับ วางในตำแหน่งที่เราต้องขันประกอบ จากนั้นก็ขันสกรูเข้าไปนะครับ ค่อยๆหา center ก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันแน่นตรงล็อกพอดีแล้วก็เริ่มขันแน่นได้เลย หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับเราก็สามารถทดสอบในเรื่องของสมรรถนะที่ตัวเครื่องได้แล้วก็ทดสอบการใช้งานจริงนะครับว่าเราประกอบสมบูรณ์แบบหรือไม่นะครับใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ตอนนี้มาทดสอบเข้าไปนะครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับในกรณีที่เราใช้งานไปนะครับปรากฏว่าแบตหมดใช่ไหมครับเมื่อเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปใหม่แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าเครื่องยังไม่ทำงานนะครับแต่เป็นระบบ safety ถ้าจะใช้งานทีหนึ่งต้อง reset ในเรื่องของสวิตช์ใหม่ เครื่องนี้จะทำงานก็คลิปนี้ก็ขอแนะนำในเรื่องของตัวเครื่องเจียร์ ดี จี ห้าศูนย์หก แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ